สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมเมนูง่ายๆและประหยัด มาดูกันว่าเมนูอะไร นับเด็กใส่น้ำมันกันครับตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับน้ำหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะเท่าไรครับ อันนี้คือผม อยากได้ความหอมจากพริกสดเพราะพริกสดที่มีอยู่ในสวนเนาะ เป็นเป็นเทนเมนูคือน้ำพริกปลากระป๋องครับ เราจะใส่พริกลงไปเลยครับผัดให้หอมก่อน ถือไฟนิดนึง ผัดน้ำพริกให้หอมก่อนครับเพราะผมอยากได้ความหอมจากพริกสด อันนี้จริงบางคนเขาง่ายๆเขาไม่ต้องใส่พริกสดอะไรแต่พริกป่นอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ผมอยากได้ความหอมจากพริกสดพริกดิบพริกสดที่อยู่ในสวน เมนูนี้ประหยัดง่ายๆนะครับผมจะทำเยอะๆแล้วก็อาจจะกินทั้งวันเลยวันนี้วันนี้อยู่คนเดียวจะกินเอ่อจะทำในพริกปลาของแล้วก็ ผักอยู่ในสวนเป็นผักลวกก็ได้ผักสดก็ได้หาที่ไหนก็ได้ผัก หอยหอมมันครับ ผัดพริกให้หอม พอพริกหอมแล้วใส่ปลากระป๋องลงไปเลยครับ ดูจบเรื่องไม่นานไม่นาน ใส่ปลากระป๋องลงไปวันนี้ผมจะใส่ไปสองกระป๋องเลย เรายีปลากระป๋องให้ละเอียดเลยครับ ไม่ต้องไปตำครับปลากระป๋องมันละเอียดง่าย ยีปลากระป๋องให้ละเอียดเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับละเอียดนะครับ ผัดไปเรื่อยๆไม่นานครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับน่ากินไหมครับ ผมไม่มีอะไรมากครับใส่ชูรสอย่างเดียว ตามใจชอบครับแต่เห็นผมทำรู้หน่อยๆนิดก็ตามใจชอบ แค่นี้เองครับแค่นี้ก็เป็นน้ำพริกปลากระป๋องแล้ว อ่ะไก่แล้วไก่แล้วแป๊บเดียว เดี๋ยวขอชิมนิดนึง ชิมก่อนพอดียัง อืม อยากได้เผ็ดนิดนึง นี่พริกผงเราก็ตำเอง ไม่เผ็ดมากครับ อืม พอดีแล้ว อืมร้อนนะครับ ทำง่ายมากครับพริกปลาป๋อง ที่นี่พักเราก็หาในสวนหาไม่ยาก เนี่ยอยู่คนเดียวก็ว่าถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไก่เสร็จแล้วไก่เสร็จแล้วเย็นเย็นเติมน้ำปลาไปนิดนึงก็ได้ แค่นี้เองครับไม่ไม่มีอะไรมากกับพริกปลากระป๋องง่ายๆแค่ใส่ชูรสก็น้ำปลาบางคนไม่ใส่ใส่ได้ชูรสอย่างเดียวจบ อืมหอมแล้ว ทำตรงนิดนึงกับเติมน้ำนิดนึงก็ได้ครับมันมีน้ำคุกกิ้งนิดนึง ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเดี๋ยวเมนูนี้ทำง่ายมากๆครับ นี่โอเค ทีนี้ก็ชิมเลยตักขึ้นมาแล้วก็ชิม อืมโอเคพอดีแล้วครับอืมเผ็ดนะขนาดนี้ก็เผ็ดนะ ขนาดนี้เผ็ดอยู่แต่ถ้าเผ็ดมากจะไม่อร่อยคนไหนชอบเผ็ดเพิ่มเผ็ดคนไหนไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงก็ได้ แค่นี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา สวยมาก โอ้เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่ขนาดใส่ครึ่งช้อนนั่นนี่พอเราทำเอง เราทำเองที่นี่ ผมจะกินเมนูนี้ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น จะหาพักอย่างเดียวมีนาทีหาพักอย่างเดียว นี่ครับ น้ำพริกปลากระป๋องรสเด็ด หอมหวนชวนรับประทาน โอเคนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงลองไปทำดูครับ